ไม่ได้เกิดมาจากพ่อแม่เราเชื่อ แต่ถ้าท่านใดที่พ่อแม่เชื่อแล้วเราเชื่อ เราจงขอบคุณคนนั้นที่เดินติดตามพระเจ้าด้วยหัวใจ แต่เราทุกคนส่วนใหญ่ที่นั่งอยู่ที่นี่มาถูกคนประกาศทั้งนั้น เพราะว่าคำของพระเจ้าที่ให้เราทำฉะนั้นเป็นพื้นฐานเลยนะคะพี่น้องที่เราจะเป็นคนที่ให้พระวจนะคำของพระเจ้าเป็นจริงในชีวิตของเราเอเมนนะคะ แล้วก็หลักการนี้เหตุฉะนั้นเจ้าจงออกไปสั่งสอนชนชาติให้เป็นสาวกของเรานะคะ ข้อมัทธิวบทที่ 28-19 เนี่ยไม่ใช่เราเลือกว่าเราจะประกาศก็ได้หรือไม่ประกาศก็ได้นะคะ แต่พระวจนะบอกให้เราทุกคนมีหน้าที่เป็นพยานและประกาศเรื่องราวพระเจ้า พี่น้องอาจจะประกาศด้วยการพูดเลยก็ได้ ถ้าพี่น้องถนัดแบบนั้นว่าพระเจ้าเป็นความจริงนะพระเจ้าช่วยคุณได้ หรือพี่น้องอาจจะประกาศด้วยลักษณะชีวิตของพี่น้องก็ได้ การทำงานที่มีน้ำจิตน้ำใจ การช่วยเหลือเผื่อแผ่การทำวิทยุโทรทัศน์หรือโฆษณาพวกTikTok ใช่ไหมคะ TikTok อะไรนะเฟซบุ๊กหรือว่าอะไรบางคนก็โพสต์พระวจนะคำของพระเจ้าบางคนก็สื่อสารเรื่องราวของพระเจ้าฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราควรจะกระทำเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะเอเมนนะคะพี่น้อง เอเมน พี่น้องยังไม่ง่วงใช่ไหมคะ